สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้เมนู แกงขนมจีนใส่ปลาดุก แกงขนมจีนนะครับ เป็นอาหารโบราณนะครับ อาหารบ้านๆเลยนะครับ เด็กยุคใหม่นี้ไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะครับ เมนูนี้อร่อยมากเลยนะครับ แม่ทำให้กินนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย แกงขนมจีน มีส่วนประกอบดังนี้ ปลาดุก หั่นเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย 1,000 กรัม ขนมจีนตากแห้ง ขนมจีนเหลือนะครับ ก็มาตากแห้ง เราก็เอามาทำแกงขนมจีน ต้นหอม ใบแมงลัก พริกจินดาแดง ใบมะกรูด หอมแดง ตะไคร้ ซุปหมู 1 ก้อน ผงชูรส 1 ช้อนชา เกลือป่น น้ำปลา ขาดไม่ได้เลย ปลาร้าสำเร็จรูป พริกจินดาแดง หอมแดง ลงมาโขลกเลย ปลาดุกนะครับ ที่เราหั่นแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หรือว่าโคลนนะครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ เทคนิคนะครับ การจะทำให้ปลาเนี่ยไม่คาวหรือคาวน้อยลงนะครับ ผมก็จะนำปลาเนี่ยลงมาลวกกับน้ำร้อนก่อนนะครับ
Okay.
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ อ้าว ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย ปลาดุกนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ลงเลย ลงมาลวกนะครับ พอตึงๆพอ เราลวกแค่นี้พอนะครับ ให้ปลานี่ตึงๆนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดปลานี่ล้างสะอาดแล้วนะครับน้ำนี่ดำปีเลยนะครับ ตอนนี้ปลาไม่คาวแล้ว ตักปลาออกพักไว้ก่อน ใส่น้ำมันพืช ประมาณนี้นะครับเล็กน้อย พริกแดงหอมแดงที่โขลกไว้ ผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตะหลิว เติมน้ำลงไป ตะไคร้ ใบมะกรูดลงเลย ซุปหมู1ก้อน น้ำก็เดือดแล้ว ปลาดุกที่เรารวนไว้นะครับ ใส่เลย ตอนนี้ปลาดุกก็สุกแล้วปรุงรสเลย ผงชูรส1ช้อนชา น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำปลาดีๆหน่อยนะครับจะได้อร่อยอร่อย ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้านะครับตามชอบ ก่อนจะใส่นี่เขย่านะครับ
Oh no!
เขย่าแล้วน้ำปลาใส่เลย1ทัพพี
Okay.
นี้จะเป็นขนมจีนนะครับ ที่เหลือๆนะครับก็ไปตากแห้งเราก็เอามาแกงได้นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับเสียดาย ปลาสุกแล้วก็ใส่ขนมจีนเลย แกงขนมจีนของผมก็สุกแล้วนะครับ โอ้โหสีสันนี่สวยงามนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ คล้ายๆแกงอ่อมนะครับ คล้ายๆแกงวุ้นเส้น ปลาดุกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นตอนเป็นตอนอย่างนี้ น่าทานมากเลยต่อไปก็จะใส่ผัก ต้นหอม เพิ่มความหอมนะครับใส่ลงไปเลย ต่อไปก็จะใส่ใบแมงลักนะครับ เพิ่มความหอม
Wow!
แกงขนมจีนใส่ปลาดุกนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้ว นะฮะ ปลาดุกนี้เป็นชิ้นๆเลยนะครับ แล้วก็ ใบแมงลักนี่หอมมากเลยนะครับ สีสันนี่น่าทานมากเลย ต่อไปจะเสิร์ฟครับ แกงขนมจีนนี่เป็นอาหารโบราณนะครับ เด็กยุคใหม่ไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะครับ เมนูนี้อร่อยแน่นอนเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่นะครับ นะฮะ ใช้ขนมจีนที่เราเหลือๆนะครับ ไปตากแห้งก่อน ไอ้หนูเข้ามาดูใกล้ๆ รสชาตินะครับ คล้ายๆแกงอ่อมนะครับ แต่มีกลิ่นหอมของขนมจีนนะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะครับ โบราณแต่อร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ